เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ไปป้ายหลักสี่ฮะ ไปเร่งเครื่อง โอเค ชะลอรถได้ให้พี่เป็ดหน่อย กับ เพลาเบาให้เป็ดหน่อยครับน้อง เพลาอยู่เลนนี้แหละครับน้อง อยู่เลนเอออยู่เลนขวาไปเลยเดี๋ยวพี่เป็ดให้เลี้ยวขวา ไปทาง อ่าเลี้ยวขวาไฟแดงข้างหน้านะครับ ออกถนนใหญ่ยาวๆกันไปเลยนะครับวันนี้เหยียบคลัตช์ได้สุดนะฮะ ใช่รถชะลอต้องเหยียบคลัตช์ก่อนล่วงหน้านะครับน้องเปา ครับไม่ต้องรีบค่ะ สะกิดเปลี่ยนเกียร์สอง เข้าเกียร์สองครับเออ ถูกระบบ เข้าใจหมดแล้วนะครับน้องเพลา เพราะว่ามีพื้นฐานมาดีนะ ก็เน้นออกข้างนอกกันเลยนะฮะ คนไหนที่มาเรียนนะครับคนไหนที่ขับได้ก็ให้ออกถนนใหญ่กันเลยนะครับไม่ต้องไปอยู่ในสนามนานนะครับ มาเรียนที่เราเราเน้นประสบการณ์ในการขับนะเราไม่ได้วนอยู่แต่ในสนามนะฮะ เข้าเกียร์ว่างให้พี่เป็ดก่อนนะครับ เราเน้นประสบการณ์จริงนะครับ ขับไม่เกินสองสามครั้งก็ขับเป็นนะครับมาเรียนที่เรา เราต้องพักเท้าก่อนเนาะ ไอ้พักเท้าได้ครับ รถเกียร์ว่างนะเกียร์ว่างก็คือพักเท้าได้นะครับ รอสัญญาณไฟเขียว ช่วงนี้นะ ใครที่มองหาที่เรียนขับรถยนต์นะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบออโต้ระบบเกียร์ธรรมดา เรามีบริการ นะฮะเรามีให้บริการนะครับเรียนสอบใบขับขี่ในโรงเรียนนะครับ ทางโรงเรียนจะออกใบรับรองให้นะถ้าลูกค้าก็นำใบรับรองนะฮะไปถ่ายรูปที่กรมขนส่งได้เลยนะครับแต่ก่อนเราจะ ก่อนเราจะอ่าได้ใบรับรองนะครับเราก็ต้องฝึกขับรถกันก่อนนะครับสำคัญมากเลยนะในการขับรถ